ขณะที่ภารกิจสำคัญในการเก็บกู้และก็ทำลายทุ่นระเบิดนั้นนะครับ ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือว่า TMAC ก็มีการสรุปข้อมูล สิบเอ็ด วันภารกิจในการเก็บกู้และทำลายทุ่นระเบิดในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชานั้น สามารถเก็บกู้ได้ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสาม รายการ โดยเกือบครึ่งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ เมื่อวานนี้ครับพลเอกศักดิ์สิทธิ์แสงชนินผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ศูนย์บัญชาการทางทหารกองบัญชาการกองทัพไทย ก็นำคณะเดินทางตรวจเยี่ยมและก็มอบนโยบายแก่กำลังพลชุดปฏิบัติการเก็บกู้และทำลายทุ่นระเบิด สนับสนุนภารกิจในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารี ซึ่งจัดกำลังจากหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ หนึ่งถึงสี่ รวม เก้า ชุดปฏิบัติการ ณ หน่วยทหารช่างสนามกองกำลังสุรนารี ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์โดยระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนั้น ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือว่า TMAC จำนวน สิบห้า ชุดปฏิบัติการ ร่วมกับชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด อี โอ ดี ตำรวจภูธร กองสนับสนุนกองกำลังสุรนารี และตำรวจภูธรภาค สาม ได้ดำเนินภารกิจสำรวจพิสูจน์ทราบ เก็บกู้และทำลายสรรพวุธระเบิดในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีของฝ่ายกัมพูชา ได้รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบสาม รายการ โดยครอบคลุมในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนครับ
ค่ะ อย่างเช่นจังหวัดบุรีรัมย์นะคะพบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวน สามสิบหก นัด ลูกปืนใหญ่ สามสิบหก นัด ลูกคอ ยี่สิบเอ็ด นัด วัตถุระเบิดอื่นๆ สิบสาม รายการค่ะ รวม เก้าสิบห้า รายการ จังหวัดสุรินทร์ไปพบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวน สองร้อยหก นัด ลูกปืนใหญ่ สาม นัด ลูกคอ สามสิบหก นัด วัตถุระเบิดอื่นๆ สิบเก้า รายการ รวม สองร้อยสามสิบสี่ รายการ จังหวัดศรีสะเกษค่ะพบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวน สามสิบแปด นัด ลูกปืนใหญ่ แปดสิบแปด นัด รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ รายการ และจังหวัดอุบลราชธานีพบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวน สามสิบห้า นัด รวม สามสิบสี่ รายการค่ะ
ขณะที่เพจของกองทัพบกทันกระแสก็เปิดเผยนะครับว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิด จุดเกิดเหตุทหารพรานเหยียบกับระเบิด พบ พี เอ็ม เอ็น สอง อีก สี่ ทุ่น โดยห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สอง เมตร พบ สาม ทุ่น และห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ ห้า เมตร พบอีก หนึ่ง ทุ่น พร้อมระบุกัมพูชาจงใจสร้างภัยคุกคามต่อชีวิตและความปลอดภัย